เป็นนักบินในอวกาศ ตกหลุมรักพระจันทร์
มาดูฉากที่คุณปอนเลยนะครับ
ขาย
ฉากไฮไลท์เลยครับ
ไม่ได้สามเดือนสามเดือนนี้
คุณภูมิอัดแต่ตัวเลย
อีกสิบอีกเก้ารอบบินถึงจะยกเลิกเน็ตได้
มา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 ดูกันนะครับ
ปีหนึ่ง ไม่ดีก็เล่นโทรศัพท์ได้ ก็ใช้เน็ตที่ใช้เน็ตใช่ไหม เน็ตร้านอีกแล้ว
เยส เยส อุ้ยเยสเบาลงหัวนะครับ แต่กระสุนไม่ออกครับ
ก็ไวไฟ
เยส
ถ้าของพี่มันจะดึงมาเป็นตัวตัวตัว
เอ้า
เน็ต
อุ้ย
ตัว สี่ จี จี
เยสคุณภูมิเอาเรื่องมา เยสท่านภูมิ เยสหัวว่ะ เออเหอะแอ๊กแอ๊ก อะไรวะปอนเอาหน่อย
โอ้ยกูเบิ่งดอนเถอะวะ
เอาหน่อยปอนเอาหน่อย เยสภูมิวิ่งมาเลย ตอนนี้ปอนอยู่ในฐาน หลุดไหมนี่
ซีไอ้แป้งเขาได้บอกไอ้นั้นได้บอกครูไหมไอ้น้ำได้บอกคุณเต่าไหมว่าไปเรียนวันเสาร์
หึ
เออ ที่อยู่กับนุ้ยนี่ ไม่ก็น้ำไอ้ไอ้บีเซ็นเซ็นคุณเต่า
อุ้ยอุ้ย ยิงวืดครับสงสัยพ่อแม่เขาวืด
อ๋อ
เอาละยิดเอ้ย
คือเขาจะให้เต่าลูกคืน ลูกของยายงึมลูกสะใภ้นะ
ยิด ทำไมกูไปดูคนไหนแล้วมัน ยิงหัวตลอดเลยวะ ไม่เห็นฉากคุณปอนยิงเลย
เขากลับไม่ได้ เพราะว่าเขาแพ้ท้องก็เลยกลับได้ตอนเย็นแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เต่าเมลให้ไอ้หมูเซ็นไอ้บี้มันก็บอกว่าหมูไม่ได้
พอไปดูไอ้ปอน ไอ้ภูมิมันยิงหัวพอไปดูไอ้ภูมิ
เออ
พอไปดูไอ้ภูมิ ไอ้ปอนมายิงหัวไอ้ภูมิ
ก็เลยว่าให้ ตั้งเมลไปที่ปากช่องน่ะง่ายกว่า แต่ต้องให้มันพี่เขาไปเซ็นให้เรา
สู้ๆครับ ปอน ยีดภูมิดีเซิร์ตนะครับ ทางด้านดีเซิร์ต คุณปอนฝีมือเข้ามาแล้วครับ
เราก็ทำไปนะ ตั้ง เรื่องให้
เอาเลยครับ เอาเลย
อืม เดี๋ยวก็ต้องถ่ายรูปส่งไป
จังหวะนี้นะครับ คุณปอนมาอย่างเทพ
อืม
ตายอย่างหมาหรือเปล่าครับ
อืม
เรามาดูที่คุณปอน ตอนนี้คุณภูมิยังอยู่ไหน
อืม
อ๋อ คุณภูมิอ้อมมาแล้วนะครับ
พ่อพ่อบอกว่าคิดถึง เจ
ฮะ
พ่อบอกว่าคิดถึง
มาแล้วนะครับ
นางโอนใส่หน้า
พ่อจะขับรถตู้มารับเด
พ่อจะขับรถตู้มารับเหรอ
ฮะ
ไม่ไม่ได้ขับรถตู้มารับ นั่งกระบะหลัง
เฮ้ย ปอนระวังครับ
ไม่ได้เตะบอลวันนี้เขาไม่ได้เตะ ไม่เห็นมาด้วยหรอ อ๋อแล้วบอกว่ามาหาอยู่ที่ไหนแล้วไม่ได้คุยกันติ อืม เออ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 
อุ้
เสร็จแล้วว่าสามวันกู
ย
มันก็ส่งรูปอยู่มันก็ไม่
พยายามหาไฮไลท์นะครับ
เออบอกว่าช้าบอกอย่างนี้เลย อืม เออ
เยส
เออ
เอ้า โดนยิงหัวเลย
ช้ากับลูกพี่อะไรมันว่า อืม
<laughs> จบละ ไปดูคนไหนยิงหัวทีหลัง
เตี้ยอะไร เออ เออเออเออ อ่า
ทางด้านปอนเล่นดีเซิร์ตนะครับ
มาเนี่ย
ภูมิเล่นซองควง คุณปอนเขาแอคเกินเลยแพ้ อุ้ย ปอนก็ซองควง
แผ
แม่อยากกินนมสดปั่น
แผลก็ไอ้นั้นไงก็ใส่ซองแล้วได้ซอง
เอาแล้วนะครับ แต่วันนี้หาไฮไลท์ให้คุณตูนทำนะครับ
อ๋อที่ออนเซลนะยัง
หายภูมิไม่ไม่เจอเลย ไปดูคนไปดูไอ้ภูมิไอ้ปอนมายิงหัว ไปดูไอ้ปอนไอ้ภูมิมายิงหัว
มาสม
อ่าแล้วครับ คุณภูมิซุ่ม